ทำไมสมองเราชอบคิดลบ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ ไม่เก่งแต่เริ่มแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆ แต่หลายคนอาจไม่เคยรู้ตัวเลย หัวข้อของเราคือ อคติเชิงลบ ฟังดูเหมือนศัพท์วิชาการนิดนึงใช่ไหม แต่จริงๆ แล้ว มันเป็นเรื่องง่ายๆ ที่เกิดขึ้นกับเราทุกวัน เช่นทำไมเราจำเรื่องแย่ๆได้ดีกว่าเรื่องดีๆ หรือแค่มีคนคอมเมนต์ลบๆหนึ่งอัน ก็ทำให้เราคิดมากทั้งวัน นั่นแหละคืออคติเชิงลบในสมองของเรา เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะถ้าเราไม่รู้ตัว มันอาจกลายเป็นสิ่งที่ควบคุม ความคิดความรู้สึก และแม้แต่วิธีที่เราใช้ชีวิต ไปโดยไม่รู้ตัวเลย วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับอคติเชิงลบ แบบเข้าใจง่ายๆ ว่ามันคืออะไร ทำไมถึงมีอยู่ในตัวเรา และที่สำคัญ เราจะรับมือกับมันยังไงได้บ้าง ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าทำไมเราคิดลบเก่งจัง ตอนนี้แหละ คือจุดเริ่มต้นที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น พร้อมแล้วไปฟังกันต่อเลยครับ อคติเชิงลบคืออะไร แล้วมันส่งผลยังไงกับชีวิตเรา โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก่อนอื่น เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า อคติเชิงลบ คืออะไร พูดง่ายๆ คือ สมองของเรามันชอบจำเรื่องแย่ๆมากกว่าเรื่องดีๆ ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนะ แต่มันเป็นเพราะ สมองเราออกแบบมาให้เป็นแบบนั้น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ ถ้าวันนี้มีคนชมเราสิบคน แต่มีคนหนึ่งด่าเรา เอ้าเราดันจำแต่คนนั้นที่ด่า ทั้งที่อีกสิบคนชมนะ นี่แหละคืออคติเชิงลบ ทำให้เราหมกมุ่นกับเรื่องลบๆมากกว่าเรื่องดีๆ แล้วทำไมสมองถึงเป็นแบบนี้ คำตอบคือ เพื่อความอยู่รอดครับ ลองนึกภาพยุคโบราณ ที่บรรพบุรุษเราอยู่ในถ้ำ มีเสียงดังมาจากพุ่มไม้ ถ้าคิดบวกอ๋อลมพัดมัง แล้วไม่หนี อาจโดนเสือขย่ำได้เลย แต่ถ้าคิดลบไว้ก่อน เพ่นหนีไว้ก่อน ก็มีโอกาสรอด แบบนี้เองสมองเลยเรียนรู้ว่า การระวังภัยดีกว่าชะล่าใจ ปัญหาคือ ทุกวันนี้เราไม่ได้อยู่ในถ้ำแล้ว ไม่ได้ต้องหนีเสือหรือหาของป่ากิน แต่สมองเราก็ยังใช้ระบบเดิมอยู่ เลยทำให้เรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่าง คอมเมนต์ลบๆในโซเชียล หรือเจ้านายหน้าบึ้ง กลายเป็นเรื่องใหญ่ในหัวเราโดยไม่รู้ตัว แล้วมันส่งผลยังไงบ้าง หนึ่ง ความจำของเรา สมองมักจำเรื่องแย่ได้แม่นมาก เช่นตอนเด็กๆโดนดุแค่ครั้งเดียว แต่จำได้จนโต ส่วนคำชม ผ่านไปไวมาก แบบลืมไปแล้วว่าเคยมีใครพูดดีๆกับเราบ้าง สอง การตัดสินใจ เวลาจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เช่นอยากเริ่มธุรกิจหรือสมัครงานใหม่ ความคิดลบจะมาก่อนเลย ถ้าพลาดล่ะ ถ้าเจ๊งล่ะ แทนที่จะคิดว่า ถ้า work ล่ะ หรือจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆไหม สาม ความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับแฟนเพื่อนหรือครอบครัว บางทีแค่คำพูดลบๆหนึ่งคำ ก็กลบเรื่องดีๆที่เคยทำมาทั้งหมด สมองเราจะจำแค่ วันที่เขาทำให้เราเสียใจ แล้วลืมไปเลยว่าเขาเคยอยู่ข้างๆเรามากี่ครั้ง สี่ สุขภาพจิตและความมั่นใจในตัวเอง หลายคนรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอ ทั้งที่จริงๆแล้วเราก็มีข้อดีตั้งเยอะ แต่เพราะสมองชอบโฟกัสจุดอ่อน มากกว่าจุดแข็ง เราเลยมักจะรู้สึกไม่พอไม่มั่นใจ และบางคนก็หมดกำลังใจไปเลย เพราะฉะนั้น การเข้าใจว่าอคติเชิงลบเป็นธรรมชาติของสมอง มันจะช่วยให้เรารู้ทันความคิดของตัวเอง แล้วเราจะเริ่มแยกออกว่า อันไหนคือเรื่องจริง อันไหนคือความคิดลบที่แค่ผ่านเข้ามาในหัว ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ อาจเริ่มคิดแล้วว่า โหแล้วเราจะสู้กับสมองตัวเองยังไงอะคำตอบคือ เราไม่ต้องสู้ครับ แต่เราสามารถรู้ทัน และอยู่กับมันได้แบบไม่ต้องเครียดเลย วิธีที่อยากชวนลองมีอยู่ ห้า ข้อครับ ลองฟังดูแล้วค่อยๆเอาไปปรับใช้ก็พอ หนึ่ง การตระหนักรู้ สิ่งแรกเลยคือ แค่เรารู้ว่า อ๋อนี่สมองกำลังคิดลบอยู่นะ ก็เท่ากับว่าเราเริ่มมีอำนาจกลับมาแล้ว เช่นถ้าอยู่ดีๆรู้สึกแย่กับตัวเอง ให้ถามตัวเองว่า นี่คือเรื่องจริงหรือแค่ความคิดลบที่แวบเข้ามา พอรู้ตัวเราจะไม่จมไปกับมันง่ายๆ สอง ปรับกรอบความคิด สมองเราโฟกัสเรื่องลบเก่ง เราก็แค่ตั้งใจหามุมบวกเพิ่มเข้าไป ไม่ได้หมายถึงโลกสวยนะครับ แต่เป็นการมองสถานการณ์ให้รอบด้านขึ้น เช่น การโดนติในที่ประชุม แทนที่จะคิดว่าเราแย่ ลองมองว่า เรากำลังได้โอกาสพัฒนานะ หรือแปลว่าเรากล้าพอที่จะเสนอไอเดียแล้ว สาม การฝึกขอบคุณ นี่คือเทคนิคง่ายๆที่ work มากๆ แค่เราจดสามสิ่งที่รู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน อะไรก็ได้ จะเล็กหรือใหญ่ไม่สำคัญ เช่น วันนี้กาแฟอร่อยมาก หรือมีคนส่งข้อความคิดถึงมาหา สมองเราจะเริ่มหันไปโฟกัสสิ่งดีๆ มากขึ้นโดยอัตโนมัติ สี่ อยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมเชิงบวก คนที่เราอยู่ด้วย สถานที่ที่เราไป หรือแม้แต่สิ่งที่เราเสพจากโซเชียล ล้วนมีผลต่อความคิดของเราทั้งนั้น ถ้าอยู่กับคนที่ชอบบ่นชอบตัดกำลังใจ เราก็จะรู้สึกห่อเหี่ยวไปด้วย แต่ถ้าอยู่กับคนที่ให้พลังบวกคอย support เราก็จะค่อยๆดูแลความคิดตัวเองได้ดีขึ้น ห้า ใจดีกับตัวเอง จำไว้นะครับว่า การมีความคิดลบไม่ใช่ความผิด มันคือธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน เพราะงั้นอย่าด่าตัวเองเวลาคิดลบ แค่ยอมรับว่า เออเราก็คนธรรมดามีหลุดบ้าง และถ้ามีเสียงในหัวที่ชอบตำหนิตัวเอง ให้ลองเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงแบบ เพื่อนที่หวังดีกับเราแทน สรุปเลยก็คือ เราไม่สามารถหยุดอคติเชิงลบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราควบคุมผลกระทบของมันได้ โดยการรู้เท่าทันมัน อยู่กับมันอย่างเข้าใจ และค่อยๆ สร้างนิสัยคิดบวกให้ตัวเองในแบบที่ไม่ฝืนใจ โอเค มาถึงท้ายตอนแล้วนะครับ ถ้าจะให้สรุปสิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้ แบบสั้นๆก็คือ อคติเชิงลบไม่ใช่ศัตรู มันคือระบบเก่าในสมองที่มีไว้เพื่อปกป้องเรา แต่ถ้าเรารู้ไม่ทัน มันก็จะคอยบั่นทอนเราเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ไม่ว่าใครก็มีความคิดลบได้ครับ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนล้มเหลว หรือคิดมากเกินไป มันแปลว่า เราคือมนุษย์เท่านั้นเอง สิ่งสำคัญคือ เราเลือกได้ ว่าเราจะจมอยู่กับมัน หรือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจ ทุกครั้งที่คุณรู้ทันความคิดลบ ทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนมุมมองได้แม้เพียงเล็กน้อย นั่นคือชัยชนะเล็กๆ ที่สมควรภูมิใจแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกว่าได้อะไรกลับไปบ้าง ผมขอฝากพอดแคสต์ไม่เก่งแต่เริ่มแล้ว ไว้ในใจด้วยนะครับ ถ้าชอบตอนนี้อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักฟัง เผื่อว่าแค่หนึ่งตอนนี้จะช่วยให้วันของเขาดีขึ้นนิดนึงก็ยังดี ขอบคุณที่ใช้เวลาฟังจนจบ สวัสดีครับ